ช่วงนี้หลายคนก็จะได้ยินบ่อยๆนะคะว่ากลุ่มเสี่ยงเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อน โดยเฉพาะเวลามีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยมาทำความรู้จักกับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ค่ะ โดยข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะคะ มารู้จักโรคกลุ่ม NCDs ค่ะ ก็คือเป็นโรคกลุ่มที่ non communicable diseases นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เกิดการติดต่อ แต่ว่าเกิดจากพฤติกรรมค่ะ พฤติกรรมตรงนี้นะคะ 4 สาเหตุหลักๆก็จะมาจาก 4 อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารก็คือชอบทานหวานจัดเค็มจัดมันจัดนะดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อตัวที่2ก็คือเป็นในเรื่องของอากาศก็คือมลพิษนะคะ แล้วก็อตัวที่3ก็คืออารมณ์ความเครียดนั่นเองนะคะ และตัวที่4ก็คืออตัวที่4คือการออกกำลังกายก็คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ซึ่ง4สาเหตุตรงนี้ค่ะ หลักๆตรงนี้ก็ทำให้เกิดกลุ่มโรคตรงนี้เกิดขึ้นคือโรคความดันโลหิตสูง โรคถุงลมโป่งพองนะคะ หลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง และโรคมะเร็ง ซึ่งสาเหตุนะคะ เหล่านี้แหละเกิดสถิติตัวเลขที่น่าตกใจค่ะ เขาบอกอย่างนี้ค่ะ 63% การเสียชีวิตของคนทั่วโลกมาจากกลุ่มโรค NCDs และคนไทยเสียชีวิตด้วยกลุ่มโรค NCDs เนี่ยสูงถึง 73% นะคะ ก็คือสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอีกนะคะ และก็มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกอีกบอกว่า ตอนนี้มีคนถึง 7 ล้านคนในแต่ละปีนะคะ ที่มีการเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศที่ทำให้สาเหตุมลพิษตรงนี้ทำให้ 21% เสียชีวิตจากปอดบวม 20% เป็นสโตรกก็คือหลอดเลือดสมองแตกตีบอุดตันทำให้อัมพาตแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ 34% ทำให้เป็นโรคหัวใจ 19% เนี่ยก็คือเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและ 7% เป็นมะเร็งปอด โอ้โหนะคะ ดังนั้นน่ะสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ คือค่ารักษาพยาบาลนั่นเอง เราก็เลยมาดูว่าเรามีสถิติค่ะ ว่าค่ารักษาพยาบาลนะคะที่เป็นค่ารักษาพยาบาลคำนวณจากนะคะอ้างอิงจากค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชน และก็มีการคำนวณอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 9% ซึ่งเป็นอัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลนะคะ พบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ มีเกี่ยวกับมีการรักษาโดยเคมีบำบัดนะคะ ค่ารักษาปัจจุบันอยู่ที่ 800,000 โดยประมาณนะคะ และประเมินว่าอีก 5 ปีข้างหน้าอยู่ที่ประมาณเกือบ 1.3 ล้านค่ะ 10 ปีข้างหน้าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 2 ล้าน นั่นคือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ หลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันนะคะ ค่ารักษาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาท ถ้า 5 ปีข้างหน้าอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่า และอีก 10 ปีข้างหน้าอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้าน มะเร็งเต้านมปัจจุบันเกือบ 500,000 นะคะ แล้วก็อีก 5 ปีข้างหน้าประมาณว่าเกือบ 700,000 และ 10 ปีข้างหน้าก็อยู่ที่ล้านกว่าเลย อีกอันหนึ่งค่ะ มะเร็งตับ มะเร็งตับเนี่ยก็คือค่ารักษาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่านะคะ ประเมินว่าอีก 5 ปีข้างหน้าอยู่ที่ 300,000 กว่าเกือบ 400,000 นะคะ แล้วก็ อีก 10 ปีข้างหน้าอาจจะไปถึง 500,000 กว่าเกือบ 600,000 ได้นะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่านี่คือภาระนะที่เพิ่มขึ้นค่ารักษาพยาบาลเราอาจจะป้องกันนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการโอนถ่ายความเสี่ยงไปที่บริษัทประกันนะคะ โดยการที่ซื้อประกัน เพราะว่ามันเป็นการใช้เงินก้อนเล็กเพื่อมาคุ้มครองนะคะ เงินก้อนใหญ่ของท่านที่ไม่ให้ท่านจะต้องแบบใช้เงินที่ท่านจะต้องหามาทั้งชีวิตเนี่ยเอาไปจ่ายให้กับโรงพยาบาลหมดเลย เป็นกุญแจล็อกเซฟเงินเก็บของท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ย สินค้าเหล่านี้มันจำเป็นต้องวางแผนในวันที่ท่านยัง แข็งแรงอยู่ เพราะว่า มันเป็นสินค้าที่ทดลองใช้ไม่ได้ค่ะ แล้วมันมีระยะเวลารอคอย แล้วถ้าท่านสุขภาพยังแข็งแรงนะคะ เบี้ยท่านก็ไม่ต้องถูกปรับเพิ่มด้วย ไม่ต้องมีการยกเว้นว่าไม่คุ้มครองโรคที่เป็นก่อนเอาประกันเขาจะมีกฎเกณฑ์อยู่นะคะ นอกจากมีระยะรอคอย ก็มีขั้นต่างๆที่อาจจะต้องแบบไม่ได้รับการคุ้มครอง ดังนั้นเนี่ยบทบาทของการเป็นที่ปรึกษาการเงินนะคะ คนที่เราไปพบเนี่ยเขายังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ใช้เงินนะคะในการปกป้องความเสี่ยงตรงนี้ด้วยเงินจำนวนเล็กน้อย นะคะ ซึ่งต้นทุนของค่ารักษาเนี่ยมันแพงกว่าต้นทุนของค่าป้องกันเสมอค่ะ